ครับผมก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนวันที่ 11นะคนก็ได้จริงนะคนแอปนี้เนาะผมถอนไปคือ 40 บาทนะคนแต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมนะคนก็เลยได้มา 34 บาทนะคนถ้าใครสนใจแอปนี้นะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปกับช่องเราดีบายเนาะ ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนเรามาอยู่ในแอปของ Cat EM นะคนแอปนี้ก็สามารถหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ได้ฟรีนะคน ผมก็ได้ทำการถอนไปนะใช้ระยะเวลาในการถอนนั่นก็คือ 2 วันนะทุกคนที่ผมถอนไปเนาะผมถอนไป 2 รายการนะคนนี่เลย ถ้าใครอยากจะถอนเงินนะคนให้มาตรงนี้ได้นะคนมันจะมีคำว่าถอนอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละอย่างนะคน PayPal นะคนก็คือมันโดนปิดไปแล้วนะคน <laughs> ก็คือตอนนี้มันมีแค่ True Money Wallet นะคนแล้วก็กดไปที่ True Money Wallet นะคนในการแลกของเขานะคนจะมี 40 บาทก็คือ 8,000 เหรียญนะทุกคนแล้วก็ 80 บาทก็คือ 16,000 เหรียญแล้วก็400บาทก็คือ 80,000 เหรียญนั่นเองนะคนนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนของเรานะคนตรงนี้บันทึกเนาะกดเข้าไปหนึ่งที่ ทุกคนตรงนี้จะเป็นการบันทึกนั่นเองนะคนผมถอนไป2รายการเนาะก็คือ 40 บาทกับ 40 บาทนะคนใช้เหรียญอยู่ที่ 8,000 เหรียญนั่นเองนะคนแต่ว่าผมก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนเข้า True Money Wallet เรียบร้อยนะคนใช้ระยะเวลาในการถอนก็คือ 2 วันนะทุกคนถ้าใครสนใจแอปนี้นะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไปให้ใต้ล่างคลิปกับช่องคำอธิบายเนาะ แอปนี้นะคนจะเป็นเกี่ยวกับ การดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะคนนี่เลยเนาะก็มาตรงนี้เนาะนี่มันจะมีแต้มบอกอยู่นะคนผมก็ทำภารกิจมันเนาะเนี่ยพวกเนี้ย เราสามารถดาวน์โหลดมานะคนบางตัวนะคน ดาวน์โหลดมาก็คือได้เหรียญเลยนะคนเราสามารถกดดูได้นะคนเหมือนใครที่ยังไม่เคยติดตั้งShopee อย่างนี้นะคนก็คือพวกแอปต่างๆ ที่เรายังไม่เคยติดตั้งลงเครื่องนะคนก็คือมันจะได้เหรียญเลยนะคนถ้าใครเคยติดตั้งแล้วก็สมัครไว้นะคนมันจะไม่ได้นั่นเองนะคนมันก็มีแอปต่างๆอยู่นะคนแล้วก็มีการเล่นเกมด้วยนะคนเยอะแยะนะคนถ้าใครสนใจเนาะ แล้วก็หน้าตรงนี้นะคนฟังก์ชันที่ 2 ก็คือการเชิญเพื่อนนะคนแอปนี้สามารถเชิญเพื่อนได้นะคนถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนเนาะ ก็คือใครที่มีเพื่อนเยอะนะคนมีช่องทางการเชิญเพื่อนเยอะนะคนก็คือในเฟซในไลน์อย่างนี้นะคนก็คือ เพื่อนๆของเราเยอะนะคนก็สามารถเอาลิงก์ของเรานะคนไปแชร์ต่อได้นั่นเองนะคนฟังก์ชันที่2นะคน ไม่ใช่นะคนฟังก์ชันที่3ก็คือตรงนี้จะเป็นการซื้อนะคนก็ไม่แนะนำดีกว่านะคนเพราะมันใช้เหรียญเยอะเนาะคือเราซื้อนะคนตรงนี้ไม่ใช่ได้เหรียญนะทุกคนโอเค กดกลับไปไม่มีอะไรนะคนหน้านี้จะเป็นในหน้านี้และส่วนมากนะคนนี่เราสามารถไปติดตั้งแอปได้นะคนแล้วก็ดาวน์โหลดมาเล่นนะคนแล้วก็จะ มีนะคนพวกเกมเสริมนะคนก็คือภาษาอังกฤษพวกเนี้ย สี่ตัวเนี่ยกดเข้าไปนะคนตัวแรกเนาะ ตัวนี้นะคน จะเป็นการดาวน์โหลดเกมมาเล่นนั่นเองนะคนก็คือเราสะสมคะแนนนะคนเพื่อไปถอนเองนะคนแอปนี้มันใช้แต้มน้อยด้วยนะคนใครที่สมัครใหม่นะคนจะ หาเงินจากแอปนี้ทุกคนก็คือมันได้เร็วมากทุกคนเราเล่น ระยะในการเล่นนะคนผมตีไว้ประมาณ3วันนะทุกคนประมาณ 3-4 วันนะทุกคนก็สามารถถอนเงินได้เลยนะทุกคนถ้าใครขยันเล่นก็แค่วันเดียวนะคนสามารถถอนได้นะคนแล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะคนก็คือ ใครมีเทคนิคดีๆนะคนก็คือเราดาวน์โหลดแอปไปนะคนแล้วก็ลบทิ้งนะคนประมาณนี้เนาะเพื่อเก็บเหรียญของมันนะคนตรงนี้ก็จะเป็นเกมเนาะ ผมแนะนำให้เล่นพวกนี้นะคนก็คือ พวกนี้นะคนจะเป็นการดาวน์โหลดเกมเข้ามานะคนเราไม่ต้องเล่นนะคนแค่เราทิ้งมือถือไว้ดาวน์โหลดแอปมาทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะคน1นาทีจะได้รับ11 coin อย่างนี้เนาะ สูงสุดก็คือ271 coin นะคนก็คือเราไม่ต้องเล่นนะคนก็คือแค่เข้าแอปแล้วก็ เปิดเกมค้างไว้แค่นั้นเองนะคนแล้วก็แต้มมันจะบวกไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคน ผมก็ทำภารกิจมันอยู่เนาะถ้าใครสนใจแอปนี้นะคน แอปนี้ได้จริงแน่นอนนะคนผมถอนมาแล้วเนาะCat EM นะคนแอปนี้เนาะ ก็มีฟังก์ชันต่างๆมากมายนะคนพวกนี้ก็สามารถรับได้เหมือนกันนะคนตรงนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมแล้วก็แอปด้วยนะคนก็มีเยอะเนาะการเชิญเพื่อนก็มีนะคนการถอนเงินแล้วก็เช็คอินรายวันประมาณนี้เนาะสำหรับแอปนี้นะคนถ้าใครสนใจแอปนี้นะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันแอปนี้ได้จริง 100% นะคนผมก็ถอนมา2ครั้งนะคนถอนวันเดียวติดกันเลยนะคนก็คือ ใช้ระยะในการถอนก็คือ2วันนะคนก็เข้าเลยนะคนประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ละกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.